สวัสดีครับวันนี้จะพามากินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะครับสูตรเด็ดพนมสารคามแต่เปิดที่อยุธยาครับอยู่ริมถนนสายเอเชียอยู่ตรงที่กลับรถใต้สะพานไพศาลอะไหล่ยนต์อำเภอบางปะอินนะครับถ้ามาจากกรุงเทพพอถึงไพศาลแล้วเนี่ยให้กลับรถหักศอกแล้วก็ลอดใต้สะพานเข้ามาจะถึงร้านเลยแต่ถ้ามาจากอยุธยาก็จะมีทางออกนะครับขับเลยแยกไพศาลมานิดนึงให้ออกทางนี้นะครับจะปลอดภัยกว่าร้านนี้เด็ดที่น้ำซุปครับป้ายเขาจะเขียนไว้เลยว่าน้ำซุปอร่อยมากๆผมเนี่ยเป็นลูกค้าประจำเข้ามานานแล้วนะครับเดือนหนึ่งต้องมากินอย่างน้อยหนึ่งครั้ง
ทางเข้าร้านจ้ะ
ร้านเขาปิดแล้วมั้งเนี่ย
เปิดอ๋อเปิด
เหรอ
แต่ว่ามันเย็นไง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ
ร้านนี้เปิดมานานแล้วนะครับขายก๋วยเตี๋ยวปากหม้ออย่างเดียวในอยุธยาเนี่ยผมให้เบอร์หนึ่งเอาจริงๆผมว่าสู้ต้นตำรับได้เลยนะครับไม่ต้องไปไกลถึงฉะเชิงเทราก็มาที่นี่ได้เลยมาอยุธยาเนี่ยได้กินของอร่อยแน่นอนเป็นร้านบ้านๆครับบรรยากาศร่มรื่นดีตัวร้านจะล้อมรอบไปด้วยสุมทุมพุ่มไม้นะครับต้องแหวกป่าเข้าไปหน่อยนึงถึงจะเจอร้านนะฮะมีที่นั่งสองแบบนะครับแบบนั่งล้อมโต๊ะหน้าเตาแบบนี้ครับเป็นเก้าอี้เตี้ยๆมีแม่ค้าเป็นศูนย์กลางจักรวาลนะครับเหมือนโอมากาเสะมีสองวงนะครับผมจะชอบนั่งแบบนี้เพราะว่าจะได้เห็นเขาทำให้ดูสดๆมันเพลินดีนะครับแล้วก็จะมีที่นั่งแบบเป็นโต๊ะธรรมดาแล้วก็มีโซนโต๊ะม้าหินนะครับแล้วก็มีซุ้มเล็กๆด้านนอกนิดหน่อยครับแล้วถ้าไปที่พนมสารคามเนี่ยก็จะเป็น feel แบบนี้แหละครับเป็นนั่งล้อมรอบแม่ค้านะครับพอมาถึงแล้วนะครับก็จะมารับออเดอร์ตัวปากหม้อเนี่ยเขาจะขายเป็นชุดมีหกตัวกับเก้าตัวนะครับห้าสิบห้ากับหกสิบห้าบาทคละไส้ได้หรือว่าจะเลือกไส้ก็ได้นะครับจะเอาไม่เอาอะไรก็บอกเขาไป
เก้าตัวค่ะ
ตัวเลือกไหมจ๊ะ
เลือกจ้ะ
ผมเอาเก้าตัวรวมเลยครับไม่เลือกเอาน้ำซุปเลือดกับหมูเด้งแล้วก็ไก่ฉีกครับ
หมูเด้งเลือดไก่ฉีกเหมือนกัน
จ้ะหกเก้าตัวที่ว่าเลือกเอาไส้อะไรบ้างจ๊ะ
ไม่เอากะหล่ำม่วงกับไม่เอาถั่วงอก แล้วก็ไม่เต้าหู้
สำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าก๋วยเตี๋ยวปากหม้อคืออะไรเอาง่ายๆครับก็เป็นข้าวเกรียบปากหม้อนั่นเองใส่ไส้ต่างๆกินกับน้ำซุปกระดูกหมูรสกลมกล่อมความจริงของก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเลยก็คือกินที่ร้านอร่อยกว่าซื้อกลับไปกินที่บ้านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่อยากกินออกจากบ้านนิดนึงมากินที่ร้านเนี่ยสุดยอดกว่าตัวไส้จะมีทั้งหมดเก้าไส้ครับก็จะมีกะหล่ำม่วงกะหล่ำขาวข้าวโพดกุ้ยช่ายถั่วงอกถั่วฝักยาวไชโป๊หวานเต้าหู้หน่อไม้แล้วก็ให้เลือกน้ำซุปนะครับตัวน้ำซุปเนี่ยเป็นซุปกระดูกหมูอย่างเดียวแต่เราสามารถเลือกเครื่องที่อยู่ในน้ำซุปได้ครับมีหมูเด้งเล้งข้อไก่เลือดไก่และเนื้อไก่ฉีกครับเราสามารถเลือกได้สูงสุดสามอย่างสั่งแล้วก็นั่งดูเขาทำสดๆเลยครับแป้งปากหม้อเนี่ยเขาจะเป็นแป้งข้าวเจ้าผสมตามสูตรของเขานะครับแล้วก็แผ่บนผ้าขาวบางแล้วก็นึ่งให้สุกด้วยไอน้ำแล้วก็ตักไส้ลงไปนะครับแล้วก็ห่อเป็นตัวๆใส่จานมาแบบนี้คือจะกินกับน้ำซุปก็ได้หรือว่าจะกินแบบแห้งก็ได้ครับถ้าแบบแห้งก็จะโรยกระเทียมเจียวมาแล้วก็กินกับน้ำจิ้ม
อืม หอมกระเทียมเจียว แล้วก็น้ำจิ้มเขาจะออกเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดนิดๆอืม
คล้ายๆข้าวเกรียบปากหม้อ อืม
อ่ะ อันนี้ไส้รวมมาแล้วค่ะ
อันนี้ไส้รวมมีเก้าตัวแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอน้ำซุปก่อน สอง step ก็คือสั่งตัวกับสั่งน้ำซุปนะครับ
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ
มีหมูเด้งมีเลือดมีไก่ฉีก
เลือด นี่อันนี้เป็นเลือด
เครื่องเขาน่ากิน
มีหมูเด้ง
คือจุดเด่นมันอยู่ที่น้ำซุปเลย
น้ำซุปเขาอร่อยอ่ะ
คือน้ำซุปอ่ะเขาจะมีความหวาน
อืม
จากการที่เขาต้มเล้งต้มเครื่องอะไรแล้วก็มีพวกเครื่องสมุนไพรเครื่องยาอะไรในหม้อมาเนี่ย
หอม
เขาใช้เยอะนะครับ
หอมหอมน้ำซุปอร่อย หวานกลมกล่อมมากเลยอ่ะ
หวานจากกระดูกอ่ะหวานอูมามิ
แล้วก็เราจะสั่งเป็นเกาเหลาเล้งมาด้วยนะครับ ก็จะได้เล้งแบบเต็มถ้วยแบบนี้เลย
เล้งเขาก็จะต้มแบบเปื่อยๆเลยนะครับ ที่เด็ดอยู่นี่เลยครับน้ำซุป
จริง
เล้งเอาเนื้อเยอะนะครับ
อยากให้ลองรสชาติ original ก่อนมันเข้ากันมากๆ ตัวแป้งบางๆใสๆ กวาดลงไปในถ้วยน้ำซุปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะชุ่มฉ่ำไปกับน้ำซุป ส่วนไส้เนี่ยเขาจะทำรสชาติบางๆ ไม่เด่น ให้รู้ว่ามีไส้แต่มันจะไม่แย่งซีนกับน้ำซุปนะครับ ไส้ที่ชอบที่สุดเลยเนี่ยก็คือไชโป๊นั่นเองครับ
อันนี้คือหกสิบห้าบาทนะครับ
ใช่
เก้าตัวแล้วก็มีพวกเครื่องแล้วก็มีน้ำซุป
แล้วก็จะมีเครื่องปรุงแบบก๋วยเตี๋ยวเลยครับ แต่ความเปรี้ยวเนี่ยเขาจะให้เป็นเปรี้ยวมะนาวนะครับ เขาใช้แบบนี้มานานแล้วนะครับ ไม่ว่ามะนาวจะแพงหรือถูกเขาไม่เคยเปลี่ยนเลย ใครชอบแบบเปรี้ยวสดชื่นก็บีบมะนาวได้หน่อยนึง หรือถ้าชอบเผ็ดเติมพริก หวานเค็มก็เติมน้ำปลาน้ำตาลได้ตามชอบเลยครับ
เขาบอกว่าพริกเขาเผ็ดมากนะ บอกไว้ก่อน
เป็นพริกป่นคั่วเหมือนอ่าพริกน้ำมันใช่ไหมพริกผัดน้ำมัน
ประมาณนั้น
คล้ายๆแบบก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยครับ
เนี่ย
จะใช้แบบนี้เผ็ดจริงอันนี้
ใช่
ใส่ก็ระวังกันด้วยนะครับ
จะเข้าตา
อืม อืม
พริกมันมีความหอมหอมพริกขั่ว
ใช่ ใครเดี๋ยวขอตัวกินก่อนแล้วกันใครอยากจะมาก็มาได้เลยนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
ร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อพนมสารคามค่ะ
พนมสารคาม
อยู่จังหวัดอยุธยานะคะ
เออ
ผมสามารถกินได้คนเดียว ยี่สิบ กว่าตัวนะ ครั้งหนึ่งเนี่ย แต่ของผมยังน้อยครับ เพราะว่าตามสถิติเนี่ย มีคนกินได้มากที่สุด หนึ่งร้อยแปด ตัวครับ โอ้โห ติดรูปไว้เลยนะฮะ ใครอยากทำลายสถิติก็ลองมาดูกันครับ ช่วงเที่ยงโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนิดนึง อาจจะต้องรอคิว ร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อพนมสารคาม เปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่ง หยุดทุกวันอังคารนะครับ ใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวปากหม้ออร่อยๆแบบที่สุดของที่สุดเนี่ย แนะนำที่นี่เลยครับ พิกัดและรายละเอียดเดี๋ยวแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ